หลาขอสดในเด้อครับอ้าย
อืม
แซ่บๆหางท้องมาว่าสิมากินข้าวบ้านอ้าย <laughs> มากินข้าวเที่ยงพี่เลยครับพี่น้อง ขออนุญาตสดเด้อครับ
เอาเลยครับผม
ปาดเนื้อเสือพี่น้อง ปาด พกบีมันบ่ครับอ้ายพกเพียมันบ่ครับ
พกเพียครับ
ปาด
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ
พี่ประธานเป็นคนตลกพี่น้องไปอยู่นำเลานี่หัวอยู่เบิดมื้อ <laughs> ม่วนมาหาพี่ประธานยามใดมีความสุข แบบเลาพาหัวเบิดมื้อนะครับ
มีอั่นพี่น้องหลายคนเพิ่นเคยถาม อ้ายมาอยู่แล้วว่า เป็นหยังคือใช้ชื่อช่องชายหล่าแต่บ่เคยตอบผู้ใดจักเทื่อในคอมเมนต์
ปาดโธ่เป็นตาแซ่บแท้ ปาดอ้ายเป็นตาแซ่บคักแท้แดงอองตองเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาอยู่กับผมช่องชายหล่า Channel ครับมื้อนี้พิเศษครับ ยินดีต้อนรับน้องนาวินครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบักหลานาวินนะครับพี่น้องมีนี่ก็ขอบคุณพี่ชายหลายๆเด้อ
ครับ
ต้อนรับบักหลากินข้าวอิ่ม หนำสำราญเด้อพี่น้องมาหาอ้ายหาชายนะครับมื้อนี้ดีใจหลายครับผมกะสวัสดีปีใหม่อ้ายนำเด้อครับผม
ครับผม สวัสดีปีใหม่คือกันครับ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องนำครับผม
มื้อนี้ได้เสือร้องไห้พี่น้อง ฝีมือน้องนาวินย่าง โอ้ฉ่ำๆเลยครับ แซ่บๆเลยมื้อนี้หอมๆครับ
พี่น้องครับเปิดโถ่เนื้อเสือ กินข้าวบ้านอ้ายพี่น้องครับมื้อนี้แจ่วบีขมๆแจ่วขี้เพี้ยขมๆแกมผักหลายๆเอาปลาสวน มาฝากนำครับผม
มาพี่น้องครับแซ่บๆนำกันครับผม
ครับผม
หาเลยน้องนาวิน
มาเด้อคำแรกหลาขอสดในเด้อครับอ้าย
อืม
แซ่บๆหางท้องมาว่าสิมากินข้าวบ้านอ้าย <laughs> มากินข้าวเที่ยงพี่เลยครับพี่น้อง ขออนุญาตสดเด้อครับ
เอาเลยครับผม
ปาดเนื้อเสือพี่น้อง ปาด พกบีมันบ่ครับอ้ายพกเพียมันบ่ครับ
พกเพียครับ
ปาด
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ
แซ่บพี่น้องครับ
มันแตก รสปากแซ่บครับ
พี่น้องครับพายของเขามากินนำกันเด้อเนื้อ แบบดิบก็มีผู้ใดมักดิบ ยังหลายพี่น้อง
ซื้อเนื้อไว้ ท่าน้องนาวิน 2 โลพี่น้อง มื้อนี้บอกน้องนาวินคันกินบ่เบิดบ่ให้กลับมื้อนี้
บ่เบิดก็สินอนบ้านอ้ายมื้อนี้ครับผม
<laughs> มีอั่นพี่น้องหลายคนเพิ่นเคยถาม อ้ายมาอยู่แล้วว่า เป็นหยังคือใช้ชื่อช่องชายหล่าแต่บ่เคยตอบผู้ใดจักเทื่อในคอมเมนต์ ชายหล่า Channel นี่ อ้ายเป็นคนลูกคนสุดท้องเนาะอีสานบ้านเราก็จะเอิ้นลูกหล้าแม่นบ่ครับ
บักหลา
มกราลูกหล้า
บักหลาบักค่ำ
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อชายหล่า
แม่นครับผม
แม่น ผมก็ลูกหลาคือกันเดะอ้ายลูกหลงลูกหลา ลูกหลงมา แต่ว่าพ่อกับแม่ก็เอิ้นบักหลาบักหำบักค่ำยามอยากใช้
อืม
หำหำลางคนก็บักหลาบักหลา ไปเอาอันนี้ให้แม่แหน่ให้พ่อแหน่จั่งซี้อ้ายก็เลยตั้งชื่อช่องว่า
ชายหล่า
ชายหล่า Channel
ครับลูกหล้า <chuckles>
แม่นครับที่มาของคำว่าชายหล่า
โอ้ เนื้อเสือร้องไห้งามแรงพี่น้องเอ้ย
ขะญ้อนอ้ายเพิ่นกินคุมื้อคุมื้อแบบจนพี่น้องว่า โอ้อ้ายนี่แบบเป็นติดอันดับหนึ่งของช่องเลยแบบจุตลอด
ช่องสายจุ <chuckles>
ช่องสายจุ เนื้อทางนี้แซ่บพี่น้องครับเนื้อพลอยเนื้อหวาน ขอซดแหน่เด้อครับอ้าย ขออนุญาตมากินข้าวทางนี้สิได้มาหว่านข้าวช่วยเพิ่นล่ะพี่น้องมากินข้าวบ้านเพิ่น
ไปซอยจุ๊อยู่ บ้านอ้ายประธานห้างครับ อ้ายประธานว่าโอ้ปรมาจารย์ซอยจุ๊ว่า <laughs>
บ้านอ้ายห่างจากบ้านพี่ประธานจักโลครับ
จากแยกไฟแดงบึงกาฬไปครับ80กว่าเนาะ
ครับบ่ไกลเดะเนาะครับ
ครับจากแยกไฟแดงมาบ้านอ้ายก็17-18 โล
ครับผม
ครับประมาณ90กว่าโลครับ บ้านเพิ่นอยู่ติดเขตรอยต่ออั่นบึงกาฬพอดี ครับมันก็เลยบ่ไกล
แต่ว่าเพิ่นขึ้นนครพนมเดะบัดนี้
แม่นแม่นครับ เป็นเขตรอยต่อ
พี่ประธานเป็นคนตลกพี่น้องไปอยู่นำเลานี่หัวอยู่เบิดมื้อ ม่วนมาหาพี่ประธานยามใดมีความสุขแบบเลาพาหัวเบิดมื้อนะครับ แต่ว่าเลาบ่อยู่ <laughs> เลาไปบ้านแฟนเลา
จากอุบลมาบึงกาฬนี่ก็ไกลอยู่เดะเนาะครับ
เกือบ400กิโลครับอ้าย
อื้อฮือ
ขับรถ5 ถึง 6 ชั่วโมง
น้องนาวินครับมาหาครับ จากอุบล400กว่ากิโล มื้อนี้ก็สิตีรถกลับเลยแม่นบ่ครับ
ครับผมอ้าย เข้าโรงเรียนน้องยังเข้าโรงเรียนก็เลยต้องจำเป็นต้องกลับเมือเข้าโรง
เที่ยง เที่ยงคืนฮอดบ่ฮอดเที่ยงคืนบ่ครับ
ตอนนี้ประมาณบ่าย 2ได้บ่ครับหรือบ่าย 2
ครับบ่าย
บ่าย 2บ่าย
2
2บ่าย 3 4 โมง 5 โมง 6 โมง บ่ถึงฮอดประมาณทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่ม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตอนเย็นนี่น่าสิรถคักคือกันล่ะแน่น
กลับพร้อมเนาะครับ กลับกรุงเทพ
เขาเจ้าก็สวนกันเนาะ เราเมือเขาไป
พี่น้องทางอั่นบางคนก็สิกินปีใหม่เมื่อคืนแล้วก็สิตีรถกลับมื้อนี้ก็มีเนาะครับ
แม่นครับ กลับมาสู้งานต่อก็ส่ำว่ามาชาร์จแบตบ้านเราเนาะอ้ายเนาะ
แซ่บแรงพี่น้องเอ้ยครับ เนี่ยเสือน้องนาวินย่างเหิมๆพอดีเลย
ดีใจครับพี่น้องมื้อนี้ได้มาหาอ้าย ว่าสิได้พ้อกันกับอ้ายหลายเทื่อแล้วบ่มีโอกาสจักเทื่อ มื้อนี้แบบเป็นมื้อสันวันดีเลยแล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นำได้มากินข้าวบ้านอ้าย แต่ว่าคลิปนี้ลงมื้ออื่นหรือมื้อใดครับอ้าย
วันอังคารกลับโรงเรียนเพราะว่าอ้ายต้องไปตัดอยู่โรงเรียน
แม่น ครับผม แซ่บๆเลยพี่น้องพู้นน่ะ อื้อข้าวเหนียวก็พอดีพอดีแล้วก็แจ่วขมๆย่างเนื้อเสือแซ่บๆ อื้อหือ
แจ่วเพี้ยข้น
บักพริกบึงกาฬเผ็ดเนาะอ้ายเนาะ
<laughs>
<laughs>
บักพริกตำเองเลยครับ
อื้อคักนะ
คั่วเองตำเองจะเผ็ดครับคันซื้อนำตลาดจะบ่เผ็ดครับ
แม่นอ้ายปลูกเองอยู่บ่ครับ
บ่ครับ
เราซื้อมาคั่วแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นครับ
ตำเองแซ่บแต่ว่าถ้าปั่นนี่แฮ่งสิคักกว่านี้ ปั่นนี่มันเป็นผง
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนื้อเสือเนื้องัว สดๆครับมาต้อนน้องนาวินเนาะเพิ่นมายามปีใหม่มื้อนี้ วันที่1พอดี <laughs> ครับ
แม่นครับกะขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อต้อนรับน้องกินข้าวอิ่มกินแซ่บนอนหลับมื้อนี้ดีใจหลายครับผมได้มาเยี่ยมอ้ายเยี่ยมชายนะครับ
ครับจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับนี่คันผู้ใดบ่กินเนื้อดิบมื้อนี้ครับผมแต่ตัวนี้ก็สุกแล้วเนาะมาสู่น้องนาวินก็
สุก
ย่างเรียบร้อยแล้วครับ
ตับสดๆพี่น้อง
นี่ตับ
ป๊าดโถ
ครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เด้อครับพี่น้องแล้วก็ ไปเป็นกำลังใจให้น้องนาวินนำเด้อครับผมทางช่องน้องนาวินครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับผม
ครับสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ